พักนี้แม่เหนื่อยง่ายเวียนหัวบ่อยๆ อายุก็เยอะแล้ว ลูกก็กลัวว่าจะเป็นความดัน เลยซื้อเครื่องวัดความดันมาให้ค่ะ แม่ใช้เครื่องวัดความดันของ Allwell ค่ะ ตัวนี้แม่ว่าใช้ง่ายกดปุ่มเดียว
ค่ะ แค่
เครื่องก็วัดให้อัตโนมัติ มีเสียงพูดภาษาไทยแนะนำตลอดว่าให้ทำยังไงจอก็ใหญ่เห็นชัดดีค่ะ
ใน หน้า
สวัสดีค่ะ กรุณานั่งสบายๆ อย่าเคลื่อนไหวและสนทนาขณะวัดความดันนะคะ ตรวจสอบผ้าพันแขนให้อยู่ระดับเดียวกับหัวใจ เริ่มวัดความดันแล้วนะคะ เสร็จสิ้นการวัดแล้วค่ะ
เห็นไหมคะ บอกค่าชัดเจน แล้วถ้าหัวใจเต้นผิดปกติมีสัญลักษณ์แจ้งเตือนด้วย
ก็
ตัวนี้คุณภาพเดียวกับที่โรงพยาบาลใช้เลยนะ ค่าแม่นยำ เชื่อถือได้แน่นอน ที่แม่ชอบอีกอย่างคือเชื่อมกับมือถือได้เลย
มัน
ไม่ต้องจดให้ยุ่งยาก
แอป
Allwell Plus บันทึกผลไว้ให้ เวลาจะเอาไปให้คุณหมอดูก็เปิดแอปให้ดูได้เลยค่ะ
ดู
สะดวกมากๆแม่อุ่นใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะ
แม่
วัดเองได้ทุกวันขอบคุณลูกที่ซื้อเครื่องวัดความดัน Allwell มาให้แม่นะจ๊ะ
ค่ะ ขอบ อืม